สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้จะพามาดูสวนที่ว่าตัดตอปีกายพี่น้อง ตัดตอปีกายแล้วก็สวนมันจะเป็นแบบ โอ้โห สุดยอดอลังการพี่น้อง เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ไม่มีปุ๋ยเคมีเนาะ เป็นสวนธรรมชาติ หมากเป็นปั้นเป็นปั้นพี่น้องเนาะ โอ้โห สวนกลุ่มน้าอายพี่น้อง สวนกลุ่มน้าอาย และฝากถึง FC ประเทศไทยและประเทศลาวเนาะ มาดูว่ามันจะสุกขนาดไหน สุกขนาดไหนพี่น้อง ปู๊ สุดยอดบ่พี่น้อง สุดยอดบ่ ปุ๋ยธรรมชาติ ใส่ปุ๋ยตัวไหนก็ได้ ไม่มีปัญหา ขอเพียงแต่มันมีฝุ่นเนาะ มีฝุ่นในกก โอ้ พี่น้องเนาะ สำหรับกกนี้ แต่ละกก แต่ละกก สุดยอดเลยบ่ สวนตัวนี้ประมาณ 10 กว่าพัน 10 กว่าพันต้นเนาะ 10 กว่าพันต้น บ่าวสงจะพาไปเบิ่งทุกกก ทุกกก ทุกกอเนาะ สวนตัดปีกายเนาะ ปีนี้ก็จะดูก็สวยงามเนาะ อยากให้ FC ไปดูกันเนาะว่า สวนมันจะสวยงามขนาดไหน โอ้ย สวยงามมากเนาะ ฝากถึง FC ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ จะถึงว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ได้ ขอเพียงแต่ว่าใส่ปุ๋ยแบบประมาณว่าสามครั้ง 3 เดือน 3 เดือน เดือนละครั้ง เพราะว่ามันจะทำให้ปุ๋ยเราธรรมชาติ ธรรมชาติเนาะ ทุกกกทุกกอสุกเนาะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ฝุ่น เอาขี้กะเพ อิ้วมาแล้วเอาขี้กะเพใส่ แล้วก็เอาฝุ่นธรรมชาติเนาะ อันนี้ก็อยากให้ FC ทุกคนดูว่าสวนสวยงามไหมเนาะ ปีหน้าหวังว่าจะโทรมกว่านี้เนาะ เพราะว่ามันสวยขนาดนี้ ถ่ายให้ FC เบิ่งเนาะ ทุกคนเลย สวยงามบ่ สวยงามบ่ สวยงามมากเนาะ โอ้ ฝากถึง FC เนาะ ใช้ปุ๋ยทักมาหาบ่าวสงได้เนาะ อันนี้ก็สวนธรรมชาติเนาะ ดูกันชัดๆ ว่ามันมีกี่พัน หลายพันเนาะ 10 กว่าพันต้น ปีนี้ไม่หมากเท่าไหร่ หวังว่าจะได้ละประมาณ 50 ต้นเนาะ 50 ต้น แต่ว่ามันยังไม่สุก เพราะว่ามันยังตึบเนาะ มันยังตึบ โอ้ พี่น้องมาดูกันเนาะ ว่าหมากแค่ไหนเนาะ ฝากถึง FC เฮาเนาะ ดูกันธรรมชาติอย่างสุดๆ เลย สวยงาม สวยงามมาก สวยงามมาก สวยงามขนาดนี้พี่น้อง หวังว่าทาง FC ฝั่งไทยเฮาเนาะ แต่ละกกแต่ละกก สวยงามมากเลยเนาะ สุกฮุ่งเลยเนาะ ฝากถึง FC ฝั่งไทยเฮาทำสวนกันเนาะ ปีนี้ราคากาแฟสูงสุด 17-18 พันนี่แหละเนาะ หวังว่าให้ FC ทุกคนทำสวนกันไปเนาะ อยู่ดีมีแฮง เพราะครอบครัวเนาะ ครอบครัวเป็นพ่อต้องเป็นหลักเนาะ เป็นหลักให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ และมีอยู่มีกินตลอดไป ครอบครัวเราจะมีความสุขเนาะ ฝากถึง FC ทุกคนนะเนาะ